ไม่หัวก็ไม่ได้ใหญ่นะ
ไม่ใช่หัวมึงอ่ะทั้งตัวมึงอ่ะอ
เดี๋ยวกูก็แบบ
c เซสซอรี่แม่งก็บังหลังหมดแล้ว
ปังปัง ปังปังนี่เว้ยเดี๋ยวกูแบบกด
โอ้ยไม่เป็นไรเออเอฟเฟกต์มันเยอะ
แล้วกูกระโดดลงเลยเว้ย
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
มี
เฮ้ย
ก็ซ้าย
เหี้ยอะไรอ่ะ
ชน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 
ยาวเลยย้อนเลย
โชว์โชว์โอ้
เออ
ชนอะไรแต่
มึงชนแหละ
อ้า
โอ้ยประตูประตูโอ้ยประตู
โอ้
ประตู
เอา
ย
พังกู
ล้อหลุด
เหี้ย
ล้อเลย
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ล้อหลุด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 
เสียงคนลอยสัตว์เอ้
พังหมดเลยไอ้
เจ็บปะ
ย
เหี้ย
ชนปั๊มน้ำมันนี่เหี้ย
ล้อ ล้อ
ซ่อมเลยซ่อม
นี่อะไรอ่ะ
ล้อ
ซ่อมซ่อม
โอ้แบบ
ล้อ ล้อ
โอ้ยมันแค่ที่รอรถ
ล้อ
เหยียบโอ้โหเหยียบพังหมดเลย
ไอ้สัตว์รีบๆจอดเลย กูเห็นก่อน
ล้อ ล้อหลุดไปนู่นแล้วอ่ะนู่นน่ะล้อหลุดไปนู่นแล้วอ่ะ
แล้วประตูปิดเป็นไงเนี่ย
ไอ้ดิมล้อล้อไปนู่นแล้วนู่นอ่ะ
แป๊บนึงกูกำลัง
เหยียบพังเลย
วิ่งตามล้อเหี้ย
ส้นตีน ไอ้ส้นตีนมึงชนทำไมบอกไว้ว่ากูจะตายห่าละ
ให้
เฮ้ยกูเห็นไฟ
แล้วคือไปอยู่บนราคาได้ปะ
เฮ้ยเราเห็นไฟ
เฮ้ยเลอะบ้าน
บ้าน
น้ำมัน
บ้าน
แก๊สเอ้ยไฟ
ไปเร็วเร็วกว่านี้
เดี๋ยววะ
แล้วเราจะเอาอะไรสู้กับมัน
ซ้ายอ่ะ ไปเลย เลี้ยวได้เหี้ยไม่ถึง
เลี้ยวอยู่เลี้ยวอยู่
เออแล้วก็เบรกมือด้วยครั้งนั้นรถแม่งไหลไปไหน
<laughs> มันโดนระเบิดเฉย
พายุทรายเหรอ
โอ้ยถึงสักทีโอ้ยแม่งรอดักเลยเห็นแขก
โอ้ยเฮียกูไปละเจอกันด้านใน กูเห็นอะไรด้านหน้าไปดู เมื่อกี้กูเห็นอะไรด้านหน้าโอเคนะนะมันมาเป็นเคอร์เคเลยนะไอ้ปังด้านหลังอะ นะมาเป็นมาเป็นก้อนเลย
อุ้ย
เปิดประตูอ่ะเปิดประตูอาละ
ไว้ทีหลัง ไว้ทีหลังเอาชีวิตรอดก่อน แถวนี้มีระเบิดไหม เอ้ยไม่มีระเบิดมีขวานขวาน
ๆกระทืบมัน
สองอันเลยจีบ้า อีอี
สู้เขา
อี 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 ตาย
เออ
ขวานมาฟาดแม่ง
ตายเหี้ยตายตาย ตายตาย
กดอีทำได้ปะ
เฮ้ยโดน
ตาย
กดอีใช้งานได้ปะ
กู
อ้าวไอ้ปังไม่ตายไอ้งู
ใครมันหยิบขวานฟาดกูวะไม่ได้ฟาดไอ้นั่นเลยอ่ะ ขวานมันฟาดโดนแต่กูไม่โดนมันอ่ะ
ตาย ตายตายสิ
พ่อมึงไอ้สัตว์ฟาดโดนกูเต็มๆเลยตายเลย
ไม่มันตายแล้วว่ะเหี้ย
ในนั้นมีถังน้ำมันอยู่นี่หาดิ
มีเครื่องด้วย
ห่วย
โอ้บาเก็ต วี วี คืออะไร
ห่วยเหี้ยแม่ง
กด V คืออะไร
สัตว์
ไม่รู้อ่ะคน
หาเรื่องให้กูตายโคตรส้นตีนเลย
ไม่ไม่กด V คืออะไร
เกิดใหม่ได้ไหมเหรอมันมีเกิดฟรีอยู่นี่
แล้วเครื่องยนต์สีทองนี่ทำไมเราหยิบไม่ได้
เออมึงมาไงอ่ะ
เอ้าถามแปลกๆชีวิตดิ
ก็มันบอกให้กดตัว V นี่ไง เอาเอาเอากดผิด
เราได้เครื่องยนต์นะไหมแต่ไม่เราบอกไม่มีน้ำมัน เหี้ยอะไรน้ำมัน
มันมีน้ำมันอ่ะมันต้องกดตัว E แต่ว่ามันเอายังไงไอ้เครื่องงูเนี่ย
ไม่มี อันนี้เป็น
อ่ะกันชนใหม่
บอก
ไม่เราไม่ได้ต้องการน้ำมันที่เราต้องการนะคือ
ไอ้เหี้ยนี่มันออยไม่ใช่น้ำมันเราต้องแก๊ส
แก๊สเราหมด ออยยังมีอยู่นี่ยังเหลืออยู่ไอสัตว์
เฮ้ยเราได้เครื่องยนต์ใหม่ด้วยเปลี่ยน แล้วมันก็จะถามเปลี่ยนทำเหี้ย
เอาเครื่องยนต์ไปเปลี่ยน
เบื่อมาก
กูสงสัยว่ากล่องนี้ใช้ผักรถได้ไหมมาดูกัน
เอาเปล่าเอาเอากับข้าวเปล่า
ฮะ
นาไม่ได้
ไม่จริงนะ ใช่ใช่ไหมเนี่ยเอาไม่ใช่คุณนึกว่านี่ไฟรถที่เราต้องการ
เด็กเองก็ได้แต่มึงวางไม่ได้เลย
มึงเปิดไฟให้กูหน่อยดิกูมองไม่เห็นทาง
เออว่ะเดี๋ยวกูติดไฟไว้ข้างๆเนี่ย นี่ นี่มีไฟข้างๆแล้วเราจะได้เห็นรอบๆ
มันติดให้ทั่วรถเลยไหม
เอาดิเราจะได้สว่างสว่างเท่าตัวมึง
เรารอเช้าไหมสัตว์
เอาดิ
ตัวกูไม่ได้ระหว่างเว้ยตัวกูมันแค่มีเอฟเฟกต์ไว้เด่น
เอาบันไดไปด้วยไม่รู้เอาไปทำอะไรเหมือนกันแต่เอาไปก่อน
เอาไปทำเหี้ยอะไร
แป๊บกูลองทดสอบก่อนว่าโอ้ยทำไมแขนกูขาวอยู่
ไม่ไม่เราต้องเอาขวานไป
ไม่ใช่ว่าเมื่อกี้กูยังเห็นเสื้อกูอยู่
ๆเออกลัวประตูมันเล่นไม่ได้กูเล่นอลาดินบัวได้
เว้ยไอ้เหี้ย
ตอนแรกกูว่าตัวละครกูมันยังมีชุดนะตอนนี้แขนกูมันขาวเฉยๆเลย
ก็ใช่ไงมันของกูมันแค่สีนี้เฉย
ของกูเป็นสีฟ้าไง
ตอนแรกของกูมันมีเสื้อผ้ากูโผล่มาด้วย วันไหนมันจะได้ไปสักทีเนี่ยเอ้ยได้แล้วแรงจังวะ
นอนเร็ว
คนแรง
เฮ้ย มันขับไปไหนอ่ะ มึงขับไปไหนน่ะมึงไม่รอมัน
แม่
ไอ้
กลัว
มันมีเทคโนโลยี
ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ไอ้คุณโน้แม่งทิ้งพวกเราอ่ะ
เฮ้ยขับไม่ได้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เร็วๆขึ้นมากูก็โนเทคโนโลยีละ
รถโอ้รถ
ใช้ขวานเนี่ยสัตว์
ทำเหี้ยอะไรกัน
ขวานเนี่ยที่ไอ้สัตว์
เดี๋ยวมันนั่นหนึ่งแล้วจะคิดกันคิดกันไอ้เหี้ยกูยังไม่ขึ้นรถเลยไอ้
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงกำลังกลับเอ้ยได้ละถอยรถเยอะ
อะไรวะเมื่อกี้กูขอมึงทำอะไรกันสองคนนี้ทำไมไปเดียวกัน
นั่งนั่งนั่ง เข้าไปนั่งเข้าไปนั่งไอ้สัตว์ไม่งั้นมึงโดนพายุ
ไปเลย
มาด้วยไอ้เหี้ยอยู่บนรถทำพ่อมึง
พร้อมละ ไปละ
โอเค ค้นพบเทคโนโลยีใหม่ไม่ต้องใช้
แล้วมึงใช้อะไร
เร็วกว่าเยอะเยอะไอ้เหี้ยแรงขึ้นเยอะเลยแต่มัน
ไป
กูโดนรถชน
ไปจามโดนหน้าใครวะเนี่ย
กูโดนโอ้ยกูโดนจามตัวเองโอ้ยโอ้ย
ไอ้มึงยืนขวาอะไรสัตว์
ได้ได้ได้
มึงก็มานั่งรถดีๆดิเหี้ย
แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง กูเอาขวานมาดิ เอาขวานมาดิขวานเลย
อะไร
ขวานนี้ด้วยปล่อยแม่ง
นี่ขวาน
มีอันเดียวพอป่ะไปไปเข้าไปเข้าไป
ขวานที่
ปิดประตูแล้ว
นั่งนั่งไอ้สัตว์นั่งให้หมด ไอ้เฮียมาร์คบอกให้นั่ง
ไม่ได้
ไม่ใช่นั่งแบบนั้นเลยถ้าขวานมันโดนหน้ามึงก็นั่งใกล้กูเนี่ย
นั่งเลย
เรียบร้อยกู
โอ้ ย
ไม่โดนได้เหี้ย
กูไม่ถึงสาม
เร็วๆนี้ รถไม่ใช่เครื่องยนต์ก็กว่าจะสร้างได้เหี้ยมึงตั้งค่ายนู้ไปยากอะไร
จบมั่ว
นั่งก่อน ไป
ไป
เพื่อนเพื่อนเราไปหาน้ำมันใช่ไหมเพื่อน
คนพบเทคโนโลยี แรงจัด
เทคโนโลยีเหี้ยอะไรแม่ง อุปกรณ์มือไอ้เหี้ย มึงขับดีๆได้
มา
แล้วมันเร็วด้วยนะมาเล่นใหม่ไอ้เหี้ยแล้วมันเร็วด้วยนะอย่างเหี้ยเลย
เหี้ยปะ อยากให้มันเร็วเท่า
รถอย่างแรงอะตอนนี้สี่สิบโลต่อชั่วโมง
กูอยากให้มันเร็วไว้น่ะเท่าแบบเรา
กูมองแล้วไม่ว้าวเหี้ยเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรอ่ะเมื่อกี้
โอ้ยเหี้ย
รถ
อะไร
ทำ
ตู้
เมื่อกี้ jump scare เหรอ
สแกร์ กูใส่อะไรต้นตีน
jump scare เหรออยู่ดีมันก็ไต่โค้งออกขวาไป
นั่นแหละครับ คุณนุ๊กกด
มันโผล่มาด้านหน้าตรงถนนเลยอ่ะกูบอกแกขับบนอันนั้นดีกว่าทรายสัตว์มาขับบนน้ำเหี้ย
คุณนุ๊ก คุณนุ๊ก
โอ้
อะไรบนถนน
ยกินกินกิน พลังแรง
เร่งเครื่องแล้วแรงสุดชีวิตเลย
ห้าร้อยถึงสะพานยังวะเพื่อนบอกกูทีดิใกล้จะถึงยัง
โอ้ยพายุ
โอ้เชิดมันต้อง
ว้า
เหี้ยอะไรเนี่ย
เราโดนอะไรนะพายุหมุน
พายุดับฝันไอ้สัตว์
เหี้ยหาย
โอ้ยรถ
<laughs>
อู้ว้าพังเป็นชิ้นๆเลย
โอ้ยล้อล้อ
โอ้
เหรอ
ล้อ
ไปไปไปเราไม่ต้องประกอบอะไรเยอะเอาใส่แค่ล้อ
กีบีแพ้ กีบีแพ้
ไป
ตึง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 
เอ็ดเคพายุแม่งอย่างแรง หลุดหมดเลย
อาชิเมนเลยกูได้อาชิเมนเลยห้าพัน
อุ้ยสาวคนไหนสาวอะไรทำไม
ยังไม่ถึงอ่ะ
ได้อะไรวะ
เปลี่ยนผมน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยสาวคนนี้น่ารักมากเลย
ยังเดินไปอ่ะ
อืม
โอเคกูเอาแบต
น่ารักจังเลยสาว
พวกพายุมันย้อนมาหาเราปะวะ
เปลี่ยนผมน่ารักจังเลย
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มาหาพวกกูอ่ะ
น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
ก็หาเราคือหาพวกเราหมดก็มึงด้วยอ่ะ
มา
เหี้ย
ไม่เพิ่งมา
อะไรวะ อ่าพูดว่าอะไรวะ
แต่เรา ไม่รู้กูงงเหมือนกัน
เครื่องยนต์หลุดไปไหนแล้วเนี่ยหรือเครื่องยนต์ยังอยู่
ว่าสาวอะไรวะสาวสาวหน้าโปรไฟล์ฉันเหรอ
หลุดไปแล้ว
ตรงไหน ล้อหายไปไหน
อีกร้อยหนึ่งไปไหน
เหมือนกัน
ล้อหายไปไหน
จมดินอันหนึ่งอ่ะ ขึ้นมา
อย่าบอกว่า มันไปไหนอะ
แล้วล้อหายไปไหน
หายไปไหนอันหนึ่ง
หายไปไหนอันหนึ่ง
อย่าบอกมึงแดกเข้าไปแล้ว
แดกก็เหี้ยแล้ว
ล้ออันที่มันกระเด็นไปตรงนู้นก็เก็บมาแล้วอยู่ไหนวะ ล้อสำรองเรามีไหมไม่
ไม่ไม่กระเด็นไม่กระเด็นไปตอนอันนี้
พายุมันเข้าใกล้มาเปล่าวะ
พ่อมึงไอ้พายุดับฝัน
<laughs>
เข้ามาอยู่เลยได้ไหมเนี่ย รอดไหม
มึงเห็นไหมล่ะครั้งก่อนอยู่ในรถแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เรารอด
เรายังรอดอยู่กูขวานมาไว้ตรงนี้กันดูรีบ กูนั่งรอแหละ ถามหน้ากูอีกแม่ เป็นห้าโอ้ย
ตีกันเองแล้วอ่ะ
อยู่นิ่งๆดิ ทำตัวห่วย กูไปก็ได้มาเออไอ้เหี้ย
มันเอาขวานฟาดกันเองละ ไอ้สัตว์เอาขวานมา
<laughs>
ลงรถอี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 
ทำไมกูโดนอยู่ทำไมกูโดนอยู่คนเดียว
อีได้อ้า
อ้า
ไอ้กูยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ว้า ห้าพัน